มาเลยมาเลยมาเลย อีอย่างแรง เฮ้ย คิดว่าการ์ดดรอป
พี่กดตามสักอันก็ได้พี่
โอ้โหมันจะมีแบบที่โหดกว่านี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอแน่
<laughs>
ถ้าเจอตัวเดิมก็ระวัง
นี่จะเริ่มโหดแล้วใช่ปะ
โอโบโลเอ้ยตัวนี้อะไรคิงจิโร่อะไร
โอ้กระจอกว่ะ
เอาวะเอาวะเอาวะ
จอกปะ
แล้วมันแรงมันมันโอเวอร์เกินไปอ่ะเออ โอเวอร์เกินไปหมายความว่า มันมันมันโหดนะฮะฮะ
ยังโหด เรียกลูกแก้วกัน งานโฟโม เฮ้ยไอ้เหี้ยการ์ด
อะไรอ่ะเฮ้ยเหี้ย
เย้เท่
ไอ้เหี้ยราคาเท่าไหร่วะ
ไอ้เอาอันนี้ถูก
อ๋อไม่เป็นไร
อันอันนี้ก็ก็ถือว่าแพงแต่ว่าไอ้เหี้ยดอกการ์ด
ไอ้เหี้ยมัน drop ได้ไงวะเนี่ยลงครั้งแรกกันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่างเหี้ยเลยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
วันนี้วันนี้ผมลงไปสี่ห้าตัวไม่
เฮ้ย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 
drop เลยนะเนี่ย
คือการนี้มันมันก็ดีแต่ว่า มันมันก็ไม่ไม่ไม่ได้แพงมาก
มันการ์ดตัว ตัวอะไรนะผมผมดูไม่ทัน
ตัวบิชอป
รู้สึก รู้สึกว่าการ์ดในนี้ครับขั้นต่ำจะใบละสามพันหมดเลยนะขั้นต่ำนะ
โคโค่มันเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
เละ
ไอสัตว์
ดวงในปีนี้คุณได้ใช้หมดไปแล้ว
โอ้โหลงครั้งแรก
เคเค
แม่ง drop drop การ์ดกากเหมือนผมเลยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ drop วะเอา
ผมยังดองไว้อยู่ในคลังเลยการ์ด อาคิมิด
ขายไม่ได้เหรอ
มันขายยาก การ์ดแต่การ์ดใบนี้มันน่าจะขายได้ได้ง่ายกว่าของผมนะแต่ก็ไม่ไม่ได้แบบเดือด ตัวนี้ตัวนี้ก็แพงอยู่นะพอพอได้อยู่ เอาวะ จอมขมังเวทวะ เอาวะ เอาวะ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  ระวังระวังล็อกขา อย่างนอนนิ่นเลยครับ
ยังโหด
เอาวะขิงขิงอะไรพวกนี้ ตัวเดิม <chuckles>
ใช่เหรอ
เนี่ยอากิมิดเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แกไอ้สัตว์
ตัวนี้ที่ผมตอบ ระวังระวังอาวุธแตกนะระวังอาวุธแตกนะครับ แล้วไม่มีไม่มีตัวอยู่ข้างนอกด้วยระวังนะ ซ่อมไม่ได้อะ
ไม่ใช่การ์ดเมื่อกี้สามสิบห้า เอ็ม
เอ้ย เก็บเก็บเก็บโกเลมก่อนระวังนะมันมันไล่ลงพื้นวิ่ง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 มันจะไล่ลงพื้นแล้วมันจะฮิวมันก็จะปาใส่เราแล้วมันก็จะกลับมาไล่ลงพื้นฮิวระวังอาวุธแตกระวังระวังเฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
ซื้อซื้อซื้อใบเด้งซื้อใบเด้งอู่ไม่พอ
โอ้โหเด้งได้ปะ
เด้งไม่ได้ซื้อใบไม่พอ
เปล่าถ้าเติมตอนนี้เด้งได้ปะ
ฮะ
ถ้าเติมตอนนี้ยังเด้งได้ปะ
ไม่พอ อะไรนะ
ถ้าเติมตอนนี้เด้งได้ได้ไหม
มันจำกัดสามนาทีพี่ต่อตัวทันปะล่ะเนี่ยเหลือหนึ่งนาทีสามสิบวิอะ
เอาเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยในคลังเราได้ปะ
ไอ้ต้องเปิดดิไม่ได้เพราะวิทย์ตายอยู่อะอ้าวแต่มีเด้งไม่เอาออกมาเละจีจี
ไม่ได้วะ ชีวิตอะนะ
ไอ้เหี้ยไอ้จักรจันทร์ทำพิษอีกแล้วซึม
อืมแล้วเจอตัวเดิมๆไปนะ
ทันเปล่าวะหน้าเหลือหนึ่งนาทีจะบอกว่าตัดบัตรอยู่อะสามสิบวิสามสิบวิซื้อมาเด้งเด้งฆ่ามันพี่สามสิบวิยี่สิบวิยี่สิบวิ
คุณจะเล่นไงคุณ
ไปฆ่ามัน <laughs> เจ็ด หก ห้า สี่
เอ้ยทัน
ได้ปะ
หมดเวลาแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เออหมดเวลา
อย่าแค่นิดเดียวแบบนิดเดียวอะ
ไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้โหอะไร
ไอสัตว์ไอตัวนี้นี่จะกระจัดไม่ได้เลยใช่ปะ
มอนมันเยอะลูกมันเยอะมันตีกระเด้งกระดอนหมดอะ
โอเคโอเค